ตัดสินใจจะทิ้งชีวิตปัจจุบันไปทำอะไรตามใจที่ตัวเองอยากทำแล้วค่ะ มีความเสี่ยงไหมคะ พี่เบนขอตอบแบบนี้นะครับว่าถ้าความเสี่ยงในการทำงานนะครับ เรียกว่า career risk นะครับ career risk มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าทุกๆ career นะครับมีความเสี่ยง แต่มีความเสี่ยงมากน้อยหรือว่าแทบไม่เสี่ยงเลยเหมือนเล่นหุ้นนะครับดังนั้นการตัดสินใจไปทำอะไรที่เราอยากทำนะครับ มีความเสี่ยงไหมต้องถามกลับครับว่าเราอยากจะกลับไปทำอะไรนะครับดังนั้นคำถามนี้เป็นคำถามกว้างมากๆเลย แต่พี่เบนอยากจะให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า career risk นะครับมีตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะครับ ถ้าเราทำงานในรูปแบบของงานราชการ งานรัฐวิสาหกิจนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ามีความมั่นคงสูงมากๆเลยดังนั้น career risk ก็คือน้อยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไปทำงานที่บริษัทชั้นนำนะครับ จะต้องไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าบริษัทจะปิดตัวเมื่อไหร่นะครับอันเนี้ยไม่แน่ไม่นอนเลย อาจจะเป็นขึ้นอยู่กับบริษัทแม่ต่างประเทศอยู่ดีวันหนึ่งปิดสาขาเมืองไทยนะครับ นาย CEO ฝรั่งเปลี่ยนนะครับ บริษัทเปลี่ยนทิศทางหมดเลย มีแผนกนี้ยุบ แผนกนี้เกิดขึ้นใหม่ได้นะครับ ดังนั้น career ตรงเนี้ยเห็นไหมว่า career risk ความเสี่ยงสูงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ค่าตอบแทนมันก็สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างของ career risk นะครับที่จากน้อยแล้วก็จากสูงมากๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ อาจจะเป็นอาชีพ เช่นทำอาชีพนักบินหรือทำอาชีพงานแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยได้เงินเยอะนะครับ การที่ได้เงินเยอะความเสี่ยงมันก็เยอะเหมือนกันนะครับ career risk เขานะครับ ก็มีความเสี่ยงสูงไหมอันนี้ career risk ของเขาก็มีทั้งสูงแล้วก็เงินเดือนก็สูงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือสาเหตุที่เราจะต้องดูว่า career risk ที่เราจะมีความเสี่ยงนะครับ จะน้อยหรือจะมากเราจะเลือกอย่างไรนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัดสินใจทิ้งชีวิตปัจจุบันไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำมีความเสี่ยงไหม ต้องถามเลยนะครับว่ากลับไปทำอะไรล่ะนะครับ ดังนั้นทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับ แต่เราจะตัดสินใจได้ไม่ได้ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เมื่อเรารู้อะไรฮะ personal career plan ของตัวเองนั่นเองนะครับว่า personal career plan ของเรานะครับ เราอยากจะไปทางไหน เหมือนนักฟุตบอลนะครับ ถ้าเขาชัดเจนแล้วว่าเขาอยากจะเป็น turn pro หรือนักเทนนิสนะครับ หรือว่าคนที่แข่งโอลิมปิกเนี่ยเขาซ้อมทุกวันเขามี goal นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับเขาไปถึงแน่นอน แต่ถ้าเราไม่มี goal อันนี้หลงทางนะครับ ความเสี่ยงมีไหมมีเสี่ยงมีแน่นอนครับ ไม่รู้จะได้เหรียญทองไหมไม่รู้จะได้เหรียญทองแดงไหมเหรียญเงินไหมนะครับดังนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องรับให้ได้เพราะเราตัดสินใจแล้ว ดังนั้นความเสี่ยงทุกๆอย่างมีครับ แต่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอยู่ที่เราเลือกทางเดินในแต่ละสายอาชีพมากกว่าว่าเราอยากทำอะไรนั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่เบนก็บอกเลยนะครับว่าการทำ personal development plan ก็สำคัญนะครับ หรือ PDP นั่นเองนะครับ คู่กับ career goal ของตัวเองนะครับ จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าเราจะออกจากตรงนี้มาไปทำอะไรที่เราชอบ แต่การที่เราทำอะไรที่เราชอบเนี่ย แล้วเงินมันได้หรือเปล่านะครับ แล้วในตลาดแรงงานจริงๆจ่ายได้ไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องทำการบ้านให้หมดเลยนะครับ และจะทำให้เราตอบได้นะครับว่า มันคุ้มที่เราจะเสี่ยงไหมที่เราจะ move forward ไหมนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะวางแผน career goal ของตัวเองนะครับ แล้วก็การทำ PDP ของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ไม่หลงทางอีกต่อไปนะ ไม่ว่าคุณจะอายุ 25 30 35 นะครับ career ของเรานะจะมาเรื่องเงิน หรือว่าจะมาเรื่องความสุขการทำงาน career risk ของเราจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอย่างไรนะครับ และหาตัวเองให้พบ หาตัวเองให้เจอนะครับ เข้าใจตลาดแรงงานจริงๆนะว่าตลาดเมืองไทยเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ รวมถึงตลาดโลกด้วยนะ พี่เบนบอกเลยนะครับว่าพี่เบนทำข้อมูลสรุปมาให้แล้วนะครับลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ www.thehunterb.com นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็คลิกรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนหา career ตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็อย่ากลัวเรื่องความเสี่ยงนะครับ ถ้าเรารู้ว่า goal เราเนี่ยอยากจะไปตรงนั้นนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงที่เรารับได้ก็ขอให้ move forward นะครับ ขอทุกคนโชคดีครับ